เดี๋ยววันนี้เรามาดูการถามเกี่ยวกับการแพ้ยาแพ้อาหารนะคะ ภาษาอังกฤษเราสามารถถามได้ว่า Are you allergic to any food or medication? Are you allergic to any food or medication? ทุกคนจะทราบดีอยู่แล้วว่าคำว่ายาก็มีคำอื่นนะคะ อย่างเช่นคำว่า drug แต่ว่าบางครั้งนะคะ drug อะค่ะจะมีความหมายเชิง negative ที่แปลว่า substance หรือว่ายาเสพติด ดังนั้นในบริบทนี้ เราแนะนำให้ใช้คำว่า Are you allergic to any food or medication ก็จะเหมาะสมมากกว่าค่ะ หรือบางครั้งเราอยากจะถามรวมๆว่าเขามีอะไรแพ้บ้างไหม อย่างเช่นเขาอาจจะแพ้ขนสัตว์ แพ้ดอกไม้ แพ้ไรฝุ่น เราก็สามารถพูดรวมๆได้ว่า Please let us know if you have any allergies. Please let us know if you have any allergy. กรุณาบอกให้เราทราบถ้าคุณมีอะไรที่คุณแพ้นะคะคำว่า us ตัวนี้ก็ refer ถึงบุคลากรทางการแพทย์หลาย ๆ คนเลยค่ะ หรือถ้าหากว่าเราต้องการให้เขาบอกเราคนเดียว เพราะว่าในวันนั้นหรือว่าในเวรนั้นอาจจะไม่มีใครที่สามารถ discuss เกี่ยวกับอาการแพ้ของเขาได้ เราก็สามารถเปลี่ยน us เป็น no เป็น me ได้ค่ะ ก็จะเป็นรูปประโยคที่ว่า Please let me know if you have any allergy. Please let me know if you have any allergies. หรือในบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้แพ้ แต่ว่าเขาอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพศาสนาหรือว่าไลฟ์สไตล์ที่ทำให้เขาไม่สามารถทานอาหารบางอย่างได้ อย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นสุขภาพก็อาจจะเป็น ดี เอ็ม ที่จะต้องควบคุมน้ำตาล หรือว่า hypertension ที่จะต้องควบคุมระดับโซเดียม ศาสนาก็เช่น อิสลามอาจจะต้องทานฮาลาลหรือว่ายิวอาจจะต้องทาน kosher ไลฟ์สไตล์ก็เช่นเป็นมังสวิรัติหรือว่าทานเจเป็นต้น เราก็สามารถถามได้ว่า Do you have any dietary restrictions? Do you have any dietary restrictions? คำว่า any ตัวนี้นะคะ ถ้านามที่ตามมาเป็นนามนับได้ให้เติม s ด้วยนะคะ คุณมีอาหารอะไรบ้างที่คุณจะต้องควบคุมหรือเปล่าค่ะ หรือเราสามารถพูดง่ายๆได้ว่า Is there anything you don't eat or need to avoid? Is there anything you don't eat or need to avoid? คำพูดเหล่านี้ก็เป็นคำพูดที่ casual ขึ้นมาหน่อยได้ค่ะ ถ้าหากว่าเขาตอบว่า No, I can eat anything ก็แสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้แพ้อะไรค่ะ แต่ถ้าหากว่าเขาตอบว่า Yes, I'm allergic to peanuts. Yes, I'm allergic to peanuts ก็คือ peanut allergy นั่นเองค่ะ หรืออาจจะเป็นด้วยเรื่องสุขภาพอย่างเช่น I'm lactose intolerant. I'm lactose intolerant ก็คือเขาไม่สามารถที่จะทานอาหารที่มีผลิตภัณฑ์ของนมได้ หรือ I don't eat pork จะด้วยไลฟ์สไตล์หรือว่าด้วยศาสนาก็ได้ใช่ไหมคะ ยังมีคำถามอีกมากมายที่เกี่ยวกับการแพ้ยาแพ้อาหารอยู่ในหนังสือเรื่อง MedSpeak ก็อย่าลืมไปติดตามหนังสือ MedSpeak ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงณตอนนี้ค่ะ บ๊ายบาย.